สวัสดีค่ะ ช่องบ้านสวนแม่ปอ Channel นะคะ วันนี้แม่ปอนะคะ จะพาเพื่อนๆสมาชิก ทุกท่านนะคะ มารับชมบอนสีบ้านแม่ปอนะคะ วันนี้แม่ปอมีมาให้สมาชิกทุกท่านได้รับชมนะคะ มีอยู่2กระถางด้วยกันนะคะ จะเป็นบอนสีหงสุวรรณนะคะ คือต้นนี้นะคะ แล้วก็บอนสีหงเหินนะคะ เพื่อนๆสมาชิก ดูออกไหมคะว่าตัวไหน เป็นหงเหิน ตัวไหนเป็นหงสุวรรณนะคะ วันนี้แม่ปอจะมีเคล็ดลับมา บอกถึงความแตกต่างของบอนสีหงสุวรรณกับหงเหินนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ ตัวแรก มารับชมกันเลยค่ะ ลักษณะเด่นของบอนสีหงเหินกับหงสุวรรณนะคะ สิ่งแรกที่สังเกตง่ายๆนะคะ คือใบนะคะ ใบของหงเหินนะคะ ตัวนี้จะเป็นหงเหินนะคะ ใบของหงเหินนะคะ กระดูกของหงเหินจะเป็นสีขาวนะคะ ดูเส้นนะคะ จะเป็นสีขาว ขอบจะเขียวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือ หงเหินนะคะ ค่ะ ขอบใบเขียว มีจุดแดงๆ แต่กระดูกเส้นขาวนะคะแล้วมาดูความแตกต่างของบอนสีหงสุวรรณกันค่ะ ว่ามีความแตกต่างของ จากหงเหินยังไงนะคะ ใบนี้จะเป็น หงสุวรรณนะคะ ดูความแตกต่างเพื่อนๆ เห็นไหมคะว่าแตกต่างจากหงเหินยังไง นะคะ ดูที่ใบของหงสุวรรณนะคะ ขอบจะเขียวเหมือนกันนะคะ แต่ ดูที่ เส้นนะคะ กระดูกของน้องนะคะ หงสุวรรณจะมีสีแดงนะคะ ซึ่งแตกต่างจากหงเหินได้ชัดเลยนะคะ นี่ค่ะ คือความแตกต่าง แม่ปอจะเทียบ ใบให้ดูเลยนะคะ เห็นไหมคะ หงเหินจะกระดูกขาวนะคะ หงสุวรรณจะกระดูกแดงนะคะ สิ่งที่สังเกตอีกอย่างหนึ่ง เห็นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ดูที่ลำต้นค่ะ ก้านของหงเหินนะคะ จะมีสีดำนะคะ สีดำเข้มนะคะ นี่เห็นไหมคะท่านผู้ชม สีดำเข้มเลยนะคะ หงเหิน ส่วนหงสุวรรณนะคะ จะมี ลักษณะ ออกสีน้ำตาลนะคะ จะสีไม่เข้มเท่า หงเหินนะคะ นี่คือข้อแตกต่างของบอนสีหงสุวรรณและ หงเหินนะคะ ถ้าสมาชิก ท่านไหนที่กำลัง แยกไม่ออกนะคะว่าระหว่างบอนสีหงษ์สุวรรณกับ หงษ์เหินนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร ก็ให้สังเกตที่ใบและลำต้นนะคะ หงษ์เหินจำง่ายๆเลย กระดูกจะขาวนะคะ ขาวจั๊วะเลยนะคะ ส่วนหงษ์สุวรรณ กระดูกของน้องจะแดงนะคะ และก็ลำต้นจะออกสีน้ำตาล ส่วนหงษ์เหินจะลำต้นสีดำนะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ แม่ปอก็ มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ